กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับผมหรั่ง ธุรพล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามอุดรธานีพรรคไทยสร้างไทยครับ ท่านประธานครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะนำหารือท่านประธานอยู่หนึ่งเรื่องแต่สองประเด็นครับ ประเด็นแรกนะครับ ปัญหาในการออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำกิน หรือที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของผมนะครับ ยังมีจำนวนมากที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ไม่มีหลักฐานนะครับเป็นไม่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินหรือเป็นนสสามกนะครับคงเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับและเป็นหัวไร่ปลายนานะครับราษฎรไม่สามารถนำที่ดินดังกล่าวนะครับไปทำธุรกรรมต่างๆได้นะครับเช่นการซื้อขายการจดจำนองนะครับทำไม่ได้เลยนะครับดังนั้นจึงขอให้หน่วยงานที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับได้เข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนนะครับ ให้ราษฎร ได้มีสิทธิ์การครอบครองที่ดิน เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำธุรกรรมต่อไปนะครับ ประเด็นที่สองนะครับปัญหาบุคลากรในเขต ปัญหาบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ สำนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานี สาขาเพน และสร้างคอมนะครับ ไม่เพียงพอต่อการติดต่อ ขอรับบริการจากประชาชนนะครับซึ่งอำเภอเพนและอำเภอสร้างคอมใช้สำนักงานสาขาเดียวกันนะครับ โดยอำเภอเพนมีพื้นที่ เก้าร้อยแปด ตารางกิโลเมตรอำเภอสร้างคอมมี สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรรวมทั้งสองอำเภอ มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตรนะครับรวม หมู่บ้านทั้งสองอำเภอ สองร้อยสิบแปด หมู่บ้านนะครับจึงทำให้เกิดปัญหาล่าช้าทุกทุกด้านนะครับ ในการ ติดต่อราชการนะครับ การจดจำนองที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นการจดจำนองที่ดินการแบ่งแยกที่ดิน การ รังวัดที่ดินนะครับ ต้องใช้เวลา สามถึงห้า เดือนถึงจะแล้วเสร็จนะครับในการดำเนินงานซึ่งเป็นปัญหาต่อเนื่องกันมายาวนานนะครับดังนั้นจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้พิจารณาแก้ไขปัญหา ในการ ต่อไปโดยเร่งด่วนนะครับ เพิ่มบุคลากรนะครับเข้าไปเช่นเจ้าหน้าที่รังวัดนะครับเพื่อให้สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ล่าช้าให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับจึง อาจจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ครับเรื่องนี้จึงขอฝากท่านประธานผ่านไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รีบเข้าไปแก้ไขโดยเร่งด่วนด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบ